พามาล่องเรือลังกาครูซพร้อมชมงานวิจิตรริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมแสดงโดรนทุกวันศุกร์และวันเสาร์ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามเรียบร้อยแล้วนะว่านมาเรืออลังกาครูซนั่นเองนะคะว่านไปเช็คอินท่าเรือที่สี่เรียบร้อยแล้วจะได้ตั๋วเรือแบบนี้แล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้นะคะสามารถติดที่เสื้อได้เลยนะแล้วเราก็ไปรอเวลาขึ้นเรือตอนหนึ่งทุ่มสิบห้าได้เลยนะตอนนี้นะเราก็อยู่ที่เรือลังกาครูซนะคะเป็นเรือสามชั้นนะบอกเลยว่าเรือสวยมากๆนะทุกคนชั้นแรกชั้นที่สองจะเป็นห้องแอร์เหมือนกันแต่ว่าจะมีโซนหัวเรือเพิ่มเข้ามานะคะชั้นสุดท้ายคือชั้นที่สามจะเป็นดาดฟ้านะคะพอเรามาถึงนะคะก็จะมีพนักงานพาเราไปโต๊ะนั่นเองนะอ้าวโหอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศนะคะสำหรับเรือลังกานะโต๊ะแถวริมจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ใครจองกับทางชิลไปไหนนะคะสามารถเลือกโซนในการจองได้เลยนะสำหรับอาหารนะคะของเรือลังกานะไฮไลท์ของเขาคือแซลมอนสดๆแบบนี้เลยนะคะไฮไลท์อันนึงก็คือกุ้งแม่น้ำ on ice นะแล้วก็หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะสามารถเติมได้ตลอดเลยนะคะจะมีเป็นนักเก็ตเฟรนช์ฟรายนะคะสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศมัสมั่นไก่มักกะโรนีอบชีสผัดไทยกุ้งโตๆอย่างนี้เลยนะคะไก่ทอดนะแล้วก็มีข้าวผัดไข่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหอยแมลงภู่ผัดฉ่าต้มยำกุ้งซูชินะคะหน้าต่างๆมีสลัดบาร์ด้วยแล้วก็จะมีเป็นยำส้มตำไทยนะคะของหวานนะคะจะมีครีมบูเล่นะคะทองหยิบทองหยอดมีวุ้นต่างๆมินิเค้กด้วยนะผลไม้นะคะแก้วมังกรสับปะรดแตงโมนะอลังกาครูซนะคะจะเติมอาหารตลอดนะคะไม่ต้องห่วงว่าเรือจะไม่เติมอาหารนะคะการแสดงเป็นแบบว่าดนตรีสดรำไทยแล้วก็มีโขนนั่นเอง อันนี้เราต้องก้มนิดหน่อยบ๊ายบายอีกหนึ่งจุดที่เป็นการแสดงไฟนะคะฝั่งโน้นจะเป็นปราสาทสวยมากๆก็คือจะอลังการมากๆนะวันนี้ก็จะเป็นพิเศษจะมีโดรนนะคะยังไงมารอติดตามนะคะ ใครอยากมาแบบนี้นะคะเรือลังกาครูซนะทักข้อความมาได้เลยนะชิลไปไหนจองได้ทุกเรื่องเที่ยว